ก็รู้สึกเห็นใจค่ะ แต่ว่าคือขี้เกียจพูดคำว่าสู้ๆนะ แต่ก็ไม่รู้จะพูดอะไร เอาเป็นว่าพวกเราเป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ในขณะที่เราออกมาให้กำลังใจคุณเนี่ย บ้านเราก็ปิ่มๆอยู่ เราก็ลุ้นๆอยู่
ของเราถึงคอแล้วค่ะ
นะบ้านแดงก็โดนอะไรเงี้ย ก็คือปิ่มๆทุกคนก็ทุกข์ยากเหมือนกัน แต่เราทุกข์น้อยกว่ามันเราก็จะมาช่วยคนที่ทุกข์มากกว่าเรานะคะ เป็นคนไทยด้วยกัน ใครเดือดร้อนก็ต้องออกมาช่วยกันแบบนี้แหละค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มหาอุทกภัยทำให้ละครหลายเรื่องต้องเปลี่ยน location กันจ้าละวัน โดยเฉพาะละครฟอร์มยักษ์เรื่องขุนศึก ได้ข่าวว่าเปลี่ยนมาไม่รู้กี่จังหวัด เพื่อให้สามพระเอก อ้ำโกตุ้ยเขาโชว์ฝีดาบในละครฉากใหญ่ฉากนี้ค่ะ
The Show Must Go On ของแท้ยกให้กองละครขุนศึกของค่ายทีวีซีเลยค่ะ เพราะถึงสถานที่ถ่ายทำหลักๆ จะโดนภัยน้ำท่วมคุกคามไปเกือบหมด แต่ทีมงานก็ยังสามารถออกหาพื้นที่แห้งเหมาะแก่การทำศึกสงคราม ให้สามสหายเสมาอ้ำอธิชาติ สมบูรณ์ตุ้ยเกียรติกมลและสินโกสินทร์ราชกรม โชว์ฝีดาบออกรบปกป้องแผ่นดินสยามกันจนได้ โดยพานักแสดงนำรวมถึงพี่ๆเอ็กซ์ตร้าทั้งคนและม้ากว่า100ชีวิต ไปถ่ายทำกันที่จังหวัดชลบุรีในวันที่ฟ้าฝนเป็นใจ สีสันบันเทิงเลยได้เห็นสามพระเอกแสดงศักยภาพ โชว์วิชาการต่อสู้ที่ได้เข้าคอร์สติวเข้มก่อนเปิดกล้องกันเต็มเหนียว ถึงแม้ในใจลึกๆของอ้ำตุ้ยโก จะแอบหวั่นๆกลัวน้องน้ำหลั่งไหลไปเยือนถึง location ใหม่ก็ตามค่ะ
เพราะว่าเราได้เปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำเนี่ยมาประมาณ 8 จังหวัดแล้ว
ฮะ
อะไรนะปทุม
โอ้โหปทุมไล่ไปครับ
โดนน้ำท่วมเสร็จ
โดนเรียบร้อยปุ๊บไปสุพรรณสุพรรณก็มีโดนไปเรียบร้อยฮะลาดลีครับลาดลีก็
เรียบร้อยครับ
เหลื่อม
เป็นไงครับโกครับ
มันก็ต้องทนนะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับ <laughs> ก็ต้องยอมรับครับผมเราหนีน้ำท่วมมาถ่ายแถวชลบุรีนะครับผม แล้วทุกอย่างทั้งหมดต่อไปนี้เราจะย้ายมาถ่ายที่นี่ทั้งหมดครับผม
ถ้าน้ำมาเราจะย้ายไปแอฟริกากัน
เราได้ดูสถานที่แถวสวิตเซอร์แลนด์ไปแล้ว เพื่อที่จะไปถ่ายทำฉากรบขี่ม้ากันที่นั่นใช่ไหมฮะ
ถ่ายตรงไหน
ใช่ไหมฮะ
ถ่ายตรงไหนวะพี่
ส่วนพระเอกบอยปกรณ์ที่โดนอีเวนต์ cancel คิวเหมือนดาราอีกหลายคนเนื่องจากปัญหาน้ำท่วม ก็ขอเป็นตัวแทนช่อง 3 ไปให้กำลังใจพี่ๆทหาร ที่ตอนนี้ก็โดนน้องน้ำโจมตีเหมือนกันแล้วล่ะค่ะ
นอกจากเหล่าอาสาสมัครและผู้บริจาคใจดีที่ไม่เคยทิ้งคนไทยด้วยกันแล้ว นาทีนี้ต้องยกให้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ตลอดกาลของคนไทย นั่นก็คือพี่ๆทหารหาญทั้ง 3 เหล่าทัพ ทั้งกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศ ที่ไม่หวั่นแม้จะเหน็ดเหนื่อยขนาดไหน กับการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์กับมหาอุทกภัยที่น้องน้ำมาเยือนในหลาย ๆ พื้นที่ แถมงานนี้พี่ๆทหารและครอบครัว ก็ยังตกเป็นผู้ประสบอุทกภัยเช่นเดียวกัน แต่ก็ยังเสียสละแอ่นอกปกป้อง เพื่อเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุข ทุ่มเทแรงกายแรงใจทั้งกำลังพล ยานพาหนะทุกสิ่งอย่าง เพื่อช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้อง ที่ประสบอุทกภัยในทุกๆพื้นที่อย่างต่อเนื่องและยาวนาน งานนี้เหล่าผู้จัดทั้งแม่ก้อยธริกา พี่ไก่วรายุทธหนุ่มบอยปกรณ์เพชรกรุณพล พี่ตุ๊กดวงตา พี่ปูปริศนา กล้วยปรารถนา ธนงศักดิ์ดีชนานา เหล่านักแสดงและครอบครัวช่อง 3 จึงขอเป็นตัวแทนส่งกำลังใจ รวมทั้งคำขอบคุณเพื่อตอบแทนน้ำใจของพี่น้องทหารหารโดยการเลี้ยงอาหารขอบคุณ รวมทั้งมอบถุงยังชีพ ยาแก้น้ำกัดเท้า และของใช้จำเป็น ที่ได้รับจากเงินบริจาคของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ ไปส่งต่อให้กับพี่ๆทหารและครอบครัว ของกองทัพบกและกองทัพอากาศ และจะไปกองทัพเรือในโอกาสต่อไปด้วยค่ะ
ตอบแทนบุญคุณที่เข้ามาช่วยเหลือเราและช่วยเหลือประชาชนโดยทั่วไปด้วยยังไงก็อยากจะเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไป
ที่ให้ความสะดวกกับเราที่งั้นก็ถ้าไม่มีทหารเข้าไม่ได้ ตอนนี้ต้องยกนิ้วให้ทหาร
และแฟนๆรายการก๊วนข่าวเช้าวันหยุด 7 โมงเช้าวันเสาร์อาทิตย์นี้พลาดไม่ได้ค่ะ เพราะคุณอ๋อยกฤษณะจะขนทีมงานลงพื้นที่ที่หมู่บ้านประภัสสรพุทธมณฑลสาย 5 เพื่อไปมอบอาหารถุงยังชีพและของใช้จำเป็นให้กับพี่น้องที่ประสบอุทกภัย แถมยังได้พบกับศิลปินแห่งชาติ คุณผ่องศรีวรนุชที่บ้านน้ำท่วมหนักถึง 1 เมตรครึ่ง แต่กำลังใจยังเต็มเปี่ยม งานนี้เห็นน้ำตาแห่งความประทับใจ เพราะน้ำใจจากคนไทยทั้งประเทศที่ส่งผ่านครอบครัวช่อง 3 มาอย่างพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยด้วยค่ะ
อยู่กับพี่น้อยอยู่กันข้างบนคอยดูข้างบนทุกตำบลทุกอำเภอก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน ตัวแม่พอช่วยเหลือตัวเองได้ก็จะช่วยเหลือขอให้สู้ต่อไปนะคะท้อได้แต่อย่าถอย เข้ามาเดี๋ยวเขาก็ต้องไปจากเรา
ส่วนซีรีส์ตัดหางปล่อยวัดพรรษา 2 ตอนล่าสุดได้สองสาวเซ็กซี่สตาร์อุ้มลักษณากับแพมปานพิมพ์ รับเชิญมาเป็นสองนางแบบแนวเซ็กซี่ ที่สลดใจกับข่าวคดีฆาตกรรมข่มขืน ที่ผู้ต้องหาเห็นแฟชั่นว่าวิวแล้วเกิดอารมณ์ เลยไปก่อคดี ทั้งสองจึงชวนกันไปทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายจอจึงพาไปกราบหลวงพ่อ พร้อมกับได้ฟังเทศน์ทั้งคู่เลยสนใจจะอยู่ปฏิบัติธรรมที่วัด แต่กลับโดนตองใส่สีตีข่าวจนเสื่อมเสีย จนชาวบ้านเข้าใจผิดไม่อยากมาทำบุญที่วัดแก๊งเด็กวัดกับแยม เลยพากันไปขอร้องให้หลวงพ่อเชิญสองสาวออกจากวัด งานนี้หลวงพ่อจะใช้ธรรมะข้อไหน มาแก้สถานการณ์น่าอึดอัดนี้ ติดตามได้ในซีรีส์ตัดหางปล่อยวัดตอน จุดหมายใหม่ของนางแบบเสาร์นี้บ่าย 3 โมงครึ่งนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาแฟนๆช่อง 3 ก็คงจะได้เห็นโปรโมทเปิดกองวิก 3 กับซีรีส์เกาหลีเรื่องใหม่แทกิวยอดพยัคฆ์นักล่ากันบ้างแล้ว สีสันบันเทิงวันนี้จะตามไปเก็บบรรยากาศวันที่หนูเจินแต่งชุดเกาหลีถ่ายคิวพิธีกรเปิดกองมาให้ชมกันทั้ง 2 ชุด ชุดแรกเจินต้องใส่ชุดเป็นทาสที่ฉากหลังเป็นหิมะหนาวเหน็บ ส่วนชุดที่ 2 ใช้เวลาในการเตรียมการนานเป็นพิเศษ แต่สุดท้ายก็ออกมาสวยงามไม่แพ้นางเอกซีรีส์แทกิวยอดพยัคฆ์นักล่ายังไงก็จับตาดูบางช็อตของหนูเจินให้ดีในเปิดกองวิก 3 พรุ่งนี้ 4 โมงครึ่งค่ะ
สวยไหมคะ <laughs> อะไร ชุดสวยแต่คนไม่สวยอย่างนี้เดี๋ยวงอนกลับบ้านไม่รู้ด้วย ยากมากเลยนะฮะ <laughs> ยากทุกตอนยากทุกเรื่องเลยฮะ กับเปิดกองวิก3ซีรีส์เกาหลีอะฮะ เรื่องนี้ยากขนาดนี้นะคะ แต่งตัวสวยขนาดนี้ค่ะ ก็ต้องติดตามชมนะคะ แทกิวยอดพยัคฆ์นักล่าค่ะ
แม้ต้องบอกว่าเปิดกองวิก3เทปนี้คอเกาหลีพลาดไม่ได้เลยนะคะ แต่สำหรับแฟนคลับละครไทยแล้วก็วินาทีนี้ต้องเกมร้ายเกมรักเท่านั้นเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้อยากต้องลาไปก่อนขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจาก Hip Society และเครื่องประดับจากอีเต้สวัสดีค่ะ